정말 진심으로 감사드리고 찰리 덕분에 이런 큰 행사를 할 수 있어서 정말 감사합니다. 찰리 팬분들, 찰리 정말 진심으로 감사합니다.
ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณชาลีมากๆที่ช่วยให้ได้มาในงานครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนแฟนคลับทุกคนค่ะ
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีใจ
กามิน
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างครับ
태국어 할 수 있는 말을 좀 소개해 주셨으면
หิวมากมาก
หิวมาก
ฉันอยากกินไก่
เออ
สนุกสนุกตลกตลกค่ะหิวจะตายอยู่แล้ว
เออ
อันนี้ใครเป็นคนสอนนะคะ
ใครเป็นคนสอนคะ
누구 가르쳐 줬는지.
Yeah, 팬분들과 <laughs> 찰리.
แฟนคลับกับชาลีเป็นคนสอนค่ะ
ครับแล้วก็เขาเรียนรู้เองด้วยครับผมเพราะว่าเขาแบบรู้สึกแบบอยากขอบคุณคนไทยหลาย ๆ คน แล้วก็เลยแบบพยายามที่จะแบบเรียนรู้ภาษาไทยแบบมากขึ้น จริง ๆ ทุกวันเขาจะแบบพยายามพูดตลอดว่าให้คนใกล้ตัวเนี่ยสอนภาษาไทยเขาเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มาทำงานที่ไทยแล้วเขาก็อยากแบบทำให้มันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะกามินอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับคะ
그리고 팬들한테 좋은 말씀 부탁드리겠습니다.
항상 이렇게 진짜 처음부터 끝까지 오랫동안 저를 지켜봐 주시고 제가 태국에서 일할 수 있게 먼저 미리 예언하시는 분들도 계셨었는데 정말 그게 이루어져서 저도 기쁘고 팬분들도 기뻐서 다 같이 기쁠 수 있어서 정말 좋아요. 그리고 태국에 살고 싶을 정도로 정말 좋습니다.
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็จริงๆเขามีเคยได้ยินคำทำนายว่าจะได้มาทำงานที่ไทยด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับแต่ว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์
อ่ะก่อนติดต่อ
อันนั้นเป็นไงบ้างวันนี้ได้ออก
ก่อนอื่นผม
ได้ไปรับด้วย
ย้ำเหมือนเดิมผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะที่แบบเป็นเหมือนครอบครัวเราแล้วก็แบบไม่ว่ายังไงก็แบบยังมากันแบบเยอะมากผมดีใจมากๆนี่ขอบคุณทุกคนจริงๆพี่ๆทุกคน แล้วก็
แต่งงานหรือลูกหรือไง
อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าที่แบบทุกคนแบบน่ารักมากันตลอดเนี้ยก็แบบดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจแทนเขามาก แล้วตัวผมก็ดีใจกว่าทุกคนมากๆ ตรงที่แบบว่าได้พาเขามาได้สุดท้ายเราได้มายืนด้วยกันตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่จริง ๆ มันแทบจะเป็นความจริงแทบไม่ได้ แต่วันเนี้ยแบบเราทำกันมาจนถึงจุดเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณนักข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่วันแรกผมก็แบบดีใจมากแล้วเขาก็ดีใจมากๆ
จะมาเยอะขนาดนี้
ก็ดีใจครับเป็นสิ่งที่แบบผมคิดไว้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ดีใจมากที่แบบมันสำเร็จตรงที่แบบตัวเขาได้มาแล้วมีทุกคนต้อนรับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นความน่ารักของเขาด้วยที่แบบว่าทำให้ทุกคนยังอยู่กับเขาได้นาน ก็ขอให้เขาแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆตลอดไปครับ
เขามีตื่นเต้นไหมครับ
ผมว่าเราตื่นเต้นผมว่าตื่นเต้นไอ้วันนี้ที่เพื่อนๆอาจเห็นเขานิ่งหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะตื่นเต้นนะครับบวกกับอากาศวันนี้คือร้อนไหม ร้อนแบบสุดๆจริงๆนะฮะก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณงานนี้จริงๆที่แบบให้โอกาสเราสองคนได้มาผมดีใจมากๆครับ
เราก็ไม่แพ้กันใช่ไหมแน็กกับความตื่นเต้น
เราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
ตื่นเต้น
นี่เราเก็บทรงอยู่หรือเปล่า
โอ้โหไม่เก็บแล้วครับผม <laughs> น่ารักน่ารักดีใจมากก็อยากให้ทุกคนแบบรักเขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆครับวันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหม
<laughs> เออ ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละ
เออ เริ่มเลิศเลิศ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
ก็เห็นบอกว่าทำงานด้วยกันหลายอย่างอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะจะมีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษไหมรอบนี้เพลงเพลิง
ครับผม มีครับผมมีเพลงที่อยากทำแบบ sing song for กามินก็อยากทำเพลงให้เขาแบบหลายๆเพลงด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเราทำให้จริงๆเลยแล้วก็ยกให้เขาไปเลยตอนนี้ก็แบบดูอยู่ว่าเขาอยากทำเพลงแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเขาชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้หลายอย่างด้วยแล้วก็การแสดงก็แบบเก่งมากๆด้วยอะไรเงี้ยเวลามาทำงานก็เป็นอะไรที่แบบทำให้งานง่ายขึ้นมากๆเลยอะไรเงี้ย
เขา request ไหมว่าอยากร้องเพลงแนวไหนคะ
กามิน
เขาบอกอยากทำเพลงแบบเพลงน่ารักน่ารัก song happy happy
เพลงรักหรือเปล่า
เพลงรักหรือเปล่า
ฮะใช่ต้องเพลงรักอยู่แล้วครับผม
ว้า
อันนี้เพลงขอแต่งหรือขอเป็นแฟนคะ
<laughs> ข
เอ้ย
อแต่งให้กันดีๆก่อน
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เราได้คุยกันไหมครับถึงความสัมพันธ์เพราะว่าอย่างตัวกามินเองบอกว่าไม่คาดคิดว่าจะได้มาร่วมงานที่เมืองไทยเพราะว่าเขาก็ดูดวงมาก่อนว่าเขาว่าจะมีโอกาสได้มาอะไรอย่างเงี้ยเรามีคุยกันไหม
เออ ได้
คุยกันยังไงนะพี่
คุยกันว่าเออแบบไม่คาดคิดว่าจะมาร่วม
คิดผมก็จะเป็นคนพูดตลอดแต่จริงๆอะผมก็เป็นคนที่คิดไว้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างตัวผมก็อาจจะแบบพอรู้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราตั้งใจในการทำบางสิ่งมากแล้วเราก็แบบใช้ความจริงใจของเราเข้าไปเต็มร้อยด้วยถึงจะเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างแต่ก็จุดจบมันก็คือมีความสุขมากสุดท้ายมันก็เนี่ยได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันเป็นอะไรที่ดีมาก
อยากรู้ว่ากามินอ่ะได้ดูดวง
แสดงว่า เออว่าสมพงษ์กันไหม
ดูดวงว่าจะได้ทำงานที่เกาหลีแล้วเอ้ยทำงานที่ไทยแล้วจะมีแฟนคนไทยหรือเปล่า
그 사주 보셨을 때 태국에서 일하는 거를 알고 있었는데 혹시 남친도 태국 사람인지.
เฮ้ยเข้มรอฟังรอฟัง
เออ
Maybe.
ไม่มี
<laughs>
Maybe หรืออะไร
มีหรือไม่มี
maybe หรืออาจจะ
Maybe
Maybe.
maybe
อ๋อ
about ชาลีหรือเปล่า
Charlie about?
มี
<laughs>
ชี้ตัวเองชี้ตัวเอง
ก็รู้อยู่แล้ว
เออ
มี
สเปคไหม
어.
ไม่ต้องเกรงใจ
เออ
<laughs> หยอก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 
ชาลี is your type?
Yes.
โอ้โห
ว้าว
ขอบคุณครับผม
แสดงว่าดวงเราสมพงษ์กันเหรอคู่เราอ่ะ
สาธุ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปแบบตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เออ
เออเขาดูแล้วเราอยากไปดูไปเช็คบ้างไหมคะดวงของเราคุณแน็ก
โอ้ยผมไม่ต้องเช็คหรอกครับผมก็เนี่ยรอดูแล้วก็พยายามทำตัวให้มันดีขึ้นดีขึ้นหลายๆอย่างนะแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบให้แบบมีทำงานมีความสุขพยายามทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะครับผม
ยังทำคะแนนอยู่ทุกวันอยู่ทุกนาทีไหมคะ
ใช่ใช่ทำอยู่ครับผม <laughs> ตลอดเวลาครับใช่
แล้วเขาให้ผ่านบ้างไหมคะไอ้ที่ทำคะแนนมาเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็คือจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเรื่องหนึ่งนะคือเขาก็ไปพยายามอยากแบบว่า entertain ให้ทุกคนมีความสุขเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบ อาจจะเวลาดูเราสองคนแล้วเครียดไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงอ่ะตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะเหมือนเด็กนะแต่จริงๆเขาโตมากๆแล้วเพราะเราสองคนเนี่ยอายุเท่ากันเลย
เอองั้นมาถาม
31 แล้ว
อ่า
ซึ่งเขาก็ 31 แล้วแบบในการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆในเรื่องความจริงอะเนาะเราแบบว่าต้องใช้เวลาต้องใช้การเรียนรู้กันอีกมากมายอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าแนทเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพื่อเขาเลยใช่ไหมครับ
ตัวผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละแค่ว่าผมอยากแสดงมุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ดีใจดีใจมากที่ได้แบบรู้จักเพื่อนๆใหม่ๆอีกมากมายแล้วก็ต้องขอบคุณมากผมเป็นคนที่
เออ ใช่
โชคดีก็โชคดีโชคร้ายก็โชคร้ายแต่โชคดีมากกว่าผมเวลามีความรักกี่ครั้งมีความรู้สึกดีในเรื่องความรักเนี่ยทุกคนแบบน่ารักมากเปิดใจให้ผมแล้วก็แบบรอดูไปด้วยกันเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากที่ผมโชคดีจริงๆตรงเนี้ยครับผม
เออ เออ แนทพี่ขอถามหน่อยถ้านานๆทีเขามาแล้วแบบเราจะหาโอกาสขอเขาเป็นแฟนเลยไหมเพราะว่าทุกอย่างมันเข้ากันแล้วขอแล้วเหรอ
อืม ก็มีก็ถามบ้างแต่ว่าก็คือสุดท้ายอะเราคุยกันแบบผู้ใหญ่พอจริงๆเราสองคนอะโตกันมากแล้วก็ต้องคุยในหลักความจริงแล้วว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความพัฒนาแต่อย่างที่ผมดูเนี่ยที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเราทำงานกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆแล้วมันก็แบบมีอะไรที่คนแบบว่าบอกว่าเออใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนๆใกล้ชิดกับเขาเยอะๆแล้วก็
เออ เนี่ยอ๋อ ก็คือตั้งใจจะขออยู่แล้ว
เออใช่ๆเดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วแต่คือทุกอย่างอยู่ที่ความจริงที่เนี่ยครับ
กามิน
บอกกามินว่าถ้าเกิดแนทขอเป็นแฟนโอเคไหมครับ
아, 혹시 찰리 가 남친 할 수 있냐고 물어보시면 괜찮은지.
โอ้โฮ เออๆ
Really?
เดี๋ยวนี้
Really?
จริงๆ
เออจริง
아, 빨래만 잘하면.
ถ้าซักผ้าเก่งก็เดี๋ยวดูจะยอม
<laughs> โอเคครับ
โอ้ ซักผ้าเก่งไหมเราอ่ะ
เราซักผ้าเก่งไหมเราซักผ้าเก่งไหม
เราซักผ้าไหมเราซักผ้าบ่อยไหม
โคตรเก่งอะครับผม
กามินกามิน
ขำๆค่ะขำๆ
is Charlie handsome?
Yes, very handsome.
โอ้โฮขอบคุณครับผม
โอ
어,
้
ตกใจ first time, very ตกใจ Small face, big eyes, yeah, very kind.
เออตก
อืมครับ
Yeah.
This is your type เนี่ย
อา
Yeah.
This is your type.
<laughs> Yes.
หลายคนบอกว่าแบบว่าช่วงนี้คือ lucky in game แล้วก็ lucky in love ด้วยเรารู้สึกแบบนั้นไหมอะแนท
Lucky in love
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วก็คือก็ดีใจอะผมก็ดีใจมากๆเลยแบบมาได้เจอสิ่งดีๆมากขึ้นไม่ได้แค่เจอเขาเจอเพื่อนๆที่แบบน่ารักมากๆที่แบบเปิดใจให้เราแล้วก็ให้กำลังใจเราทั้งคู่อะมันเป็นอะไรที่แบบผมว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ100%มันเป็นแบบสิ่งที่แบบผมก็ต้องทุ่มเทพยายามหลายอย่างด้วยที่จะให้มันเกิดขึ้นในวันเนี้ยแล้วก็มีความสุขมากๆครับผมขอบคุณมาก
แนทคิดว่าภาษาเป็นอุปสรรคกับคู่เราไหม
ถ้าเป็นอุปสรรคอะไม่ได้มายืนตรงนี้หรอกพี่
แล้วเราต้องมีเรียนเพิ่มเติมกันไหมอ่ะ
สุดยอด
ฮะ
แล้วเราต้องมีเรียนเพิ่มเติมกันไหมล่ะ
ผมจะพยายามให้เขาเรียนเพิ่มเติมเป็นตัวเขา
อุ้ย อ่า
ที่จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกมากมายเพราะผมเชื่อว่าแบบอยากให้เขาได้ทำงานที่นี่แล้วก็ ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เป็นไรสุดท้ายอะทุกคนจะรู้จุดว่าเหมือนที่ตอนนี้เขาพูดไทยได้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้น ผมนินทาอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้ละ
อ่า
เข้าใจนะเนี่ยเห็นนิ่งๆแบบเนี้ย
แล้วแน็กเรียนเกาหลีด้วยไหมครับ
เออ
แรกๆก็เรียนนะครับ แต่หลังๆคิดว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ไทยแล้วก็ให้เขาแบบว่าฝึกเยอะๆ
มองกันไกลนะ
ใช่
แสดงว่าเราวาง
เราอ่ะ
ดูนะดูเฮ้ย
อนาคตไว้แล้วใช่ไหม
แน็กตั้งใจจะเป็นป่าดันตัวกามินเลยให้มาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่ เข้าใจ
เข้าใจ
เออเป็นไง
เออ
จริงก็ฟังเข้าใจหมดอะ
폰 체크.
แน็ก
<laughs>
ภาษาเกาหลีว่าฉันรักเธอว่าไงคะ
โอ้ยไอเนี่ยมันไอ้นี่
เฮ้ย
มันเป็นอย่าง
ภาษาเกาหลีฉันรักเธอ I love you
사랑해
<laughs>
เออ
사랑해.
เฮ้ย
เนี่ยเขาบอกรักกันแล้วนะครับผม
ก็คือ แน็กเป็นป่าดันให้กามินแล้วก็จะเดินหน้าจีบเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้
เดินหน้าจีบก่อนเป็นป่าดันนี่ครับผม
เออ
ไม่หรอกก็คือน่ารักสุดท้ายคือสิ่งที่จะอยู่เขาได้นานที่สุดหรือหลายๆอย่างนะคือตัวเขาเองที่ว่าเขาจะทำแบบว่าความน่ารักแบบนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่า แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่า เรื่องราวของเราเนี่ยมันเป็นการให้ใจของทุกคนที่ให้เราสองคนมา เราก็ต้องตัวผมด้วยตัวเขาด้วยก็ต้องให้ใจทุกคนแบบมากๆเลยวันไหนเราดีก็น่ารักทุกคนก็สนับสนุนได้ทั้งผมนะเขาวันไหนผมหรือเขาไม่ดีไม่มีความน่ารักก็หยุดสนับสนุนทั้งคู่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเรายังน่ารักกันอีกนานผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
Feeling คือจีบไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่แล้วก็คือผมชอบมากความรักที่แบบ
ไม่เมะ
ความรักที่มันแบบ เปิดเผยอ่ะผมมีความ
เอ
เออ
สุขมาก
อ
ผมแบบมีความสุขจนบางทีตัวเขาก็กังวลอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่า มันคือเรื่องจริงหรือว่ามันคือแบบเราคิดเรื่องแบบว่า
แต่งเรื่องเองเหรอเออ
แต่งเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่ผมก็จะพยายามบอกเขาตลอดว่ามันจริงมันจริงมันจริงที่แบบเราทำทุกอย่างเนี่ยมันจริงเพราะเราก็ใส่ใจเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ แน็กพี่ขออนุญาตถามถึง
ถามกามินได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบพี่แน็กจีบไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วย
อืม
เลย
소 감이 어떠신 지 찰리가 꼬시고 있고 같이 일하고 있는데 소감 부탁드립니다.
จริงจังกับเรา
<laughs>
อืม
어. <laughs> 아, 근데 같이 일해서 정말 정말 기쁘고, 뭔가, 믿기지 않아요. 아직도 찰리 덕분에 이렇게 저도 많은 분들이 저를 사랑해 주시는데, 찰리가 정말 많이 유명하다 보니까 저까지 같이 이렇게 덕을 보게 돼서 정말 기쁘고, 같이 일하면서 너무 일이라고 생각이 안 들 만큼 재밌어요. 그 찰리 컴퍼니, 그 찰리 회사 사람들이 엄청 잘 챙겨, 저 부담스러울 정도로 잘 챙겨줘서 진짜 너무 감사해요, 항상.
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าจนแบบว่าเขาไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องจริงเลย ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่ ที่ได้มาทำงานร่วมกับทุกคนร่วมกับชาลีแล้วก็ร่วมกับทุกคน staff ทุกคนน่ารักมาก
อืม
ดูแลดีจนบางครั้งเขาเกรงใจขึ้นมาเลย
เออแน็กครับพี่ขออนุญาตถามหลายๆคนโฟกัสเรื่องค่าตัวเขาบอกว่า8 หลักจริงไหมกลัวคนจะแบบไม่กล้าจ้างไหมเพราะว่าเราเป็นป่าดันขนาดนี้
สาธุครับผมคือผมต้องบอกว่าแต่ละงานเนี่ยมันหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันงานเดียวไม่ใช่
เออ
แต่ละงานเนี่ยบางทีมันระยะเวลาเนี่ยมันเป็นปีนะครับ
อ๋อ
ระยะเวลาเป็นปีจริง ๆ แล้วก็คือต้องทำงานหลายครั้งหลายวันมาก แต่ยัง8หลักเนี่ยยังไม่จริงเลยในตอนนี้ที่ผมได้ก็คือว่าเท่าที่ได้มันก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสาธุขอให้มัน8หลักเร็วๆนะ
และสามารถจ้างได้ใช่ไหมเขาเพราะว่าเขากลัวว่าคู่เราจะค่าตัวมันดูแพงมันจะไม่กล้าจ้าง
จ้างได้จ้างได้ ใช่ จ้างได้จ้างได้พวกเราก็ดีใจผมจะถามเขาตลอดนะว่าแบบเต็มใจไหมมีความสุขไหมที่ได้ทำงานเขาจะบอกว่า happy ทุกวันทุกวันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆในตอนเนี้ย
นี่เราเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาแล้วเหรอครับ
นี่
เอ้ย
นี่ อ้าว
ไม่หมายถึงเราเป็นผู้จัดการ
นี่
เออ
ส่วนตัวเขาเหรอ
คอยดู
อ่ะผมอาจจะต้องบอกว่าตัวผมอาจจะต้องดูเรื่องความเหมาะสม สิ่งที่เขาจะเป็นแล้วก็การคุม ลุคต่างๆ หรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเราตัวเราอะยังกล้าพูดว่าตัวผมอ่ะมั่นใจว่าเราจริงใจที่สุดในการอยู่กับเขาหรือดูแลอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดีที่สุดสำหรับเขาแบบไม่ได้แบบว่ามาปุ๊บแล้วโดนคนนู้นคนนี้พาไปแบบเละเทะเดี๋ยวมันจะแบบหลุดออกนอกกรอบอะไรเงี้ยยังไงเพราะว่ายังไงเขาก็ยังไม่ใช่คนไทยนะยังไม่ได้เข้าใจอะไรเต็มร้อยทุก
แล้วยังไงก็เราปั้นไปแล้ว
ๆ อย่าง ตัวผมก็ต้องขออนุญาตในการที่แบบว่ายังควบคุมในบางสิ่งบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับ
วันนี้สวมบทบาทหลายที่นะครับนักปั้นนักจีบนักรักเนาะ
ผู้จัดการหัวใจเหรอมะ
อืม
ผู้จัดการหัวใจ
ผู้จัดการหัวใจ
ผู้จัดการหัวใจเหรอครับผม สาธุครับผม
เออ
ตอนนี้เน้นเน้นแน่นักปั้นนักจีบนักรัก
หรือผู้จัดการหัวใจ
พร้อมกันไปทั้งหมดอะฮะ
อ่า
แน็กปกติเราจะทำงานตอนร้อนเงินทีนี้พอต้องทำงานกับกามินเราต้องทำตอนร้อนเงินมันหรือว่าทำ
ทำงานตอนรัก
ผมจะบอกให้ว่าผมพูดจริงๆเลยนะแบบจริง ๆ ถ้าใครสังเกต 2 เดือนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสที่จะไลฟ์ขายของของผมเอง เยอะมากมาย ผมมีคนติดตามมากขึ้นให้กำลังใจเนี่ย แต่ว่าผมไม่ทำเลยจริงๆนะ ที่แบบว่ามาไลฟ์ขายของอะถ้าเห็นนะผมทำแต่สินค้าที่ติดกับผมอยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่อยากทำงานคนเดียวนะ อันนี้จริง ๆ เลยนะ ผมแบบอยากทำงานแล้วก็ทำวิธีทุกทางให้แบบเขาได้มาร่วมทำงานกับเราด้วย มันก็เป็นเหมือนกำลังใจอย่างหนึ่งที่แบบทำให้ผมอยากทำงานด้วยตอนนี้ผมก็เลยแบบ
โอ้ยเลิศ
ทำงานให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆเฮ้ยแตงขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
Very cute
ขอบคุณค่ะ Thank
อืม
คน
you.
สวยมาก
สวยมาก
ตัวจริงตัวจริงสวยมากตัวจริงสวย
ขอบคุณค่ะ
สวย
มาก
ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ ตรงนี้
กล้องนี้กล้องนี้
ว้าย
ฝากชาลีด้วยนะกามิน
โอบด้วยอ่ะ
มือข้างหลังทำอะไรอ่ะ
เป็นแฟนกันไวๆนะ
อยู่เฉยมืออยู่เฉย
กามินเป็นแฟนกันไวๆนะ
รออยู่นะรอให้ทั้งคู่เป็นแฟนกัน
เออเฮ้ย
อะไรนะ
ทางนี้ this way this way this way please oh thank you thank you ชามน่ารั
อ่า
ก